คุณผู้ชมครับ วันนี้พ่อเพลินจะมาดูของแปลกครับ ก็คือต้นกล้วยครับ แปลกยังไงครับเนี่ยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ หัวปลีครับ เนี่ย ออกกลางต้นนะครับ เนี่ยครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ยครับ มันจะออกแบบนี้ครับ ปกติแล้วครับ มันจะออกตรงยอดนะครับ แต่วันนี้นะครับ ดูสิครับ เนี่ยครับ ออกกลางต้นแบบนี้ครับ หวยเพิ่งออกไปนะครับ เนี่ยครับ เพิ่งมาเจอวันนี้ครับ แปลกมากเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะพาพาพาดูรอบๆนะครับ ต้นกล้วยนะครับ นู่นเลยครับ ยอดมันครับ ปกติมันจะสูงอย่างบุอย่างนู้นนะครับ มันก็จะออกตรงยอดนะครับ แต่วันนี้นะครับมันแปลกมากนะครับ ต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็คือมันมาออกตรงกลางนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคิดว่าแปลกไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้ตัดไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะครับ นี่ครับเพิ่งมาเจอวันนี้ครับเพิ่งมาเห็นนะครับ เนี่ย แปลกจริงๆครับเพิ่งเจอครับผม